โอ้ยหาว โอ้ครับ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 เดี๋ยวนะคุณป้าทำแป๊บหนึ่ง เย็นเย็น
อย่าเพิ่งหายได้อลูก
เดี๋ยวคุณป้าทำให้ละลอ
บ่หายดอก
ครับ
โอ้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 ครับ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  ครับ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 
คลอดอยู่ไสน่ะบ้านเฮาอยู่ติ
บ่ยุ่งเทพจ้ะ
ติ
ป้าเอาขึ้นมาได้20 กว่ามื้อนี่แหละ
เอาขึ้นมาให้คุณยายเลี้ยงให้ติ
จ้า
โอ้
อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉย
อยู่เฉยๆลูก
ๆมันจะเจ็บเด้อ
ไม่เจ็บหรอกค่ะไม่โดนหัวเลย
คุณป้าเก่งอยู่แล้วโอ้ โอ้ โอ้ยหาวเสย
โอ้เสียงหาว โอ้ย คือเหม่งดีแถวะ
เออ
หัวเหม่งหัวเหม่ง
เดี๋ยวเดือนหน้าก็มาโกนอีกโกนจัก 2-3 เทื่อพุ่นละ
เอาบ่ผมเมื่อบ้านน้ำติ
หยิบเอานะลูกหยิบเอาผมนะ
ไปแน่ นะครับลูก
หยิบเอาก็ได้ดอก มันนั่นก็ได้แล้วเด้
เพิ่นตัดอันให้ละผู้เฒ่าเพิ่นตัดเอาละก็เลยมา
ตัดแล้ว
โกน โอ้เก่งจังเก่งจังอั่งเปาเก่งจังครับ
ไขมันยังอยู่ตรงนี้จัง
เก่งจังเก่งจัง ไข่ยังบ่ทันได้ออกหมดอยู่
ว่าเป็นแบตเตอเลียนมันสิบ่ถึงแบบบ่หมดไหมบ่หล่อนไหม บัดได้แท้หล่อนกัน
ครับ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 
หาว
หาวติ
หาว
เสียงหาวได้มัน
โอ้ เลี้ยงยายจะเลี้ยงหัวแบบนี้เด้อยายหัวเบี้ยว
ว่าดีป่ะนี่
ดี หัวสวยพร้อมโอ้ลูกเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ครับอีกนิดเดียวครับ นี่ โอ้ ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องอันนี้เอาตัวหน่อยนะโอ้ยโทษ
เก่งจังเลยลูก
เปาเก่งเลยครับเก่งจังครับ
หัวแม่สวยแต่ว่า
หัวขอคือบ่กันได้เยีย
หัวสวยสวยพ่อใหญ่
เด็กน้อยซาอุอาระเบียโลด
อันนี้เฮาเฮ็ดจั่งใดคือจั่งสิออกมานี่
อาบน้ำก็ออกดอก
เนาะ
มันไข่
ทางนี้ทางนี้คุณยายทางนี้ คุณยายหรือคุณย่า
ยาย
เอ๊ะ คนใดเนี่ยยายคนนี้หลานคนแรกดี
คนแรกมีผู้เดียวนี่แหละ
แม่นเนี่ยหลานชายคนแรก
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่เสียข้างนี้ไม่เสีย
อันนี้อ่ะ
เออนี่แหละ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 
เออ
ไอ้กินแล้วเว้ยหัวงอเด้แล้วก็ปิ้งหัวดี
หมาหน่อย
ใจยังก็บ่ตะเล็กเนี่ย
หมาหน่อยเด้อ
โทรศัพท์บ่ดีก็ไม่
มีแป้งใส่ให้ก่อนเด้อ โอ้ไปทำงานที่ว่าคิดฮอดลูกชายก็ เอ๊ะ
คิดฮอดกับวิดีโอคอลหากันเอาเห็นอยู่ซุมื้อ
นี่มันทันสมัยเนาะ
อืม
อ้าวครับ โอ้โห
หมดยังครับ
จะหมดแล้วเหรอครับเดี๋ยว
เดี๋ยวคนเก่งครับค่นเก
นี ให้มันเกลี้ยงไปเลยครับ
่ง ไข่มันบ่ทันได้ออกมาเนาะ
ไข่มันแม่นอยู่
อาบน้ำก็ออกหรอกอาบน้ำมื้อนั้นมื้อนี้
โอ้ยหัวแม่มาสวยเถอะ อ้าว พอละเนี่ย ซ้ำนี่ละพอแล้วครับ
พอยังครับ เด็กหน้าผาก
เรียนกันน้ำ
ครับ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 
หัวเหม่งหัวเหม่ง
หัวเม่งเลย
หาวดิ
มันด้วยหาวแต่อยากกวนเลย
ห่อนตัวนี้ เป็นห่อนตัวนี้
ครับผมครับผม
เก่งจังเลยลูก
เก่งจังเยี่ยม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 
น้องหยังเนี่ย
น้องอั่งเปา
เอาเป่า เยี่ยงอีก
ครับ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 เสร็จแล้วครับ
โอ้ขนาดตาโดนปานนี้ยังว่าหายอยู่ เนาะ
อาบน้ำก็บ่ให้เด้
ที่
มากมากอาบน้ำก็ได้บ่ให้เลย
ขนาดตัดตั้งนานยังไม่ร้องเลย
ดูเถอะ เออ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  เออ
ไอ้กูก็ตัด
ออกตั้งนานยังไม่ร้องเลยเอาออกไปเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว